สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ วันนี้พามาชมเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้ Z300 นะครับ ABS นะครับผมคันนี้ปีคศ2016 แท้นะครับ สีแดงดำนะครับ สวยๆครับสีเดิมโรงงานนะครับผมรถไม่มีล้มไม่มีชนหนักมานะครับ มีแฟริ่งข้างสวยๆนะครับปิดแฟริ่งข้าง สวยๆยางหน้าใหม่ยางหลังยังเต็มมือคลัตช์มือเบรกแต่งนะครับ กันรอยถังกันลื่นข้างถังนะครับ โซ่ใหม่นะครับ คันนี้เดิมๆนะครับผมท่อเดิมหมด รถรวมๆสวยเลยนะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 39,000นะครับไมล์แท้นะครับผม สวยเลยนะครับรถ มีริ้วรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับเป็นรอยโดนสีโดนอะไรแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่รอยล้มหรือว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังครับ ทีเดียวติดนะครับเครื่องเงียบๆครับติดง่ายครับ รถรวมๆสวยนะครับ ประมาณนี้ครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับผม ABS ขี่ไปดับปกตินะครับรอบขึ้นปกติ ใครชอบเดิมๆคันนี้เลยครับ เล่มสวยนะครับหน้า18สะอาดนะครับ พร้อมโอนนะครับผม ราคา 69,000 เท่านั้นนะครับผมคันนี้ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังครับขี่สบายแน่นอนครับ หรือจะเป็นพวก650อะไรก็มีให้เลือกนะครับผมพร้อมรับซื้อเรื่อยๆนะครับรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ